ปั๊มน้ำ EY 15 2 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ โรบินนะโรบิน ญี่ปุ่นชนกับโครงมารุยาม่า เป็นกระเช้าแบบนี้กระเช้าแบบนี้ญี่ปุ่นเขาทำมาของเขาอย่างนี้นะ เนี่ย มันทรงแปลกๆเว้ย เพราะว่า เขาหันหัวหน้าตรงออกมาทางนี้ฮะจริงๆไอหัวเนี้ยมันหมุนได้นะจะไปซ้ายไปขวาได้หมดนะครับ ตำหนิมีตรงนี้นิดเดียว รูกรองอากาศ 4,800 ลมส่งนะครับเครื่องพร้อมใช้งานละ ดึงอีกทีหนึ่งสตาร์ทนิ่มๆเลย ปริมาณน้ำนะครับปริมาณน้ำ อยู่ที่550ลิตรต่อนาที มันดังมันดังเพราะมันเขย่านะ550 ลิตรต่อนาทีนะครับเข้า2นิ้วออก2นิ้ว เบนซิน4จังหวะนะครับประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ 2.7 แรง3แรงนี่แหละเครื่อง นะครับ EY 15 โรบิน สวย 4,800 ลมส่งนะครับเพื่อนๆเอาไว้สูบน้ำเข้าไร่เข้านา เวลาไม่มีน้ำอย่างเงี้ยอย่าไปสตาร์ทเล่นมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวซีลมันจะไหม้ เวลาใช้ก็เปิดตรงนี้ กรอกน้ำให้เต็มโข่งแค่นั้นเองครับเดี๋ยวมันดูดของมันเอง ก็อย่าให้ทางเข้ามันรั่วครับ ทางเข้าไม่รั่วเดี๋ยวมันดูดของมันเองนะครับส่งไกลๆได้เลยลดให้เหลือ 1.5 นิ้วนี่มันจะไปได้ไกลมาก 4,800 ลมส่งครับสวัสดีครับ